เอาล่ะคุณผู้ชมเกมมันยังไม่ตายเว้ยเออ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นอัปเดตของจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับมาในอัปเดตหนึ่งของเกม Anime Paradox นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งบอกได้เลยว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรแบบว่าเข้ามาเยอะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์หรือว่าอัปเดตของจูจูสึไคเซ็นเองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะบอกได้เลยว่ามีเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมก็โอเคตอนนี้ผมเกือบผิดหวังว่าเกมมันจะปิดไปแล้วนั่นเองนะครับเออแต่ว่าโอเคถ้ามันยังมีหวังผมก็จะมาเล่นต่อคอนเทนต์นี้ต่อนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็อาจจะยังแบบว่าไม่เคลียร์ๆไปแล้วกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ DDEEDSHOP ไอเทมไก่ตันแบบต่างๆ มากมาย กด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อง DDEEDSHOP ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าถามว่าเกมตอนนี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างผมบอกได้เลยว่ามีเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็เดี๋ยวเอาเป็นของอีเวนต์จูจูสึไคเซ็นก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครสังเกตทางด้านล่างเนี่ยจะมีเจ้าไสยเวทเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งไอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเล่นได้จากโหมดใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งโหมดใหม่เนี่ยก็จะเป็น Portal นั่นเองนะครับคุณผู้ชมคุ้นๆไหม Portal เนี่ยอ่ะก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับก็อันดับแรกนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็น เจ เจ เค Portal Level หนึ่ง นั่นเองนะครับก็เราเนี่ยจะสามารถรับได้จากตรง Sorcerer Shop ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ก็ทุกคนเนี่ยถ้าใครเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับก็แนะนำว่าให้ใส่โค้ดแล้วก็มาซื้อตรง Portal วันนี้ไว้ก็ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะส่วนสิ่งของอื่นเนี่ยก็ผมก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็แนะนำว่าให้เราแบบว่าเราได้ตัวละครที่จะ evo มาจริง ๆ หรือว่าเราเนี่ยอยากจะเก็บอันนี้เนี่ยไว้สุ่มอย่างอื่นจริงๆนั่นเองนะครับเพราะว่าในตู้เนี่ยก็มีระดับ Paradox เพิ่มมาใหม่นั่นเองก็คือเจ้าเมงูมินั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งผมบอกได้เลยว่าเมงูมิไม่รอดจากผมแน่นอนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกไหมในเนื่องในเนื่องจากว่าไม่มีการันตีด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก็ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าตรง Portal ถามว่าอันนี้เนี่ยยากไหมสำหรับผมคือด้วยความที่ผมเนี่ยถึงขั้นเกือบ end game ของอัปเดตที่แล้วเนี่ยมันเลยทำให้ผู้เล่นประมาณผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ยากขนาดนั้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ส่วนในตรงนี้เนี่ยจะมี story เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งวิธีในการปลดทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยมันปลดยังไงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งวิธีในการปลดนะครับทุกคนต้องมาเล่นเจ้าอุคิโอล่าด่าน หก ก่อนนั่นเองนะครับมันถึงจะปลดล็อกไอ้ตรงนี้อัตโนมัตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งถ้าถามว่าผมเล่นไหมผมก็ไม่เล่นนั่นเองนะครับเพราะว่าเอาตรง story นะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่ามันต้องไปเล่นเจ้าโหมด Portal จะดีกว่านั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยเนาะส่วนสิ่งต่อมานะครับคุณผู้ชมจะเป็น Valentine Shop นั่นเองนะครับก็ Valentine Shop เนี่ยก็คล้ายๆกับเจ้า Battle Pass เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าแค่เปลี่ยนจากการเก็บ Battle Pass เนี่ยมาเป็นเก็บเจ้า Valentine นั่นเองนะครับอ่ะถ้าถามว่าหัวใจเนี่ยหาจากไหนได้บ้างนะครับคุณผู้ชมซึ่งหัวใจเนี่ยจะหาได้จากการ kill มอนทั่วไปใน map เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะโหมดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีโอกาสได้หัวใจมานั่นเองนะครับอ่ะก็จะมีตัวละครแบบว่ามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนัตสึอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมเออแล้วก็มี trade reroll ด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะโดยส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมก็ในตอนนี้เนี่ย trade reroll เนี่ยหาได้จากหลากหลายโหมดมากๆว่าจะเป็น raid shop ที่แบบว่ารีทุกๆหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อาทิตย์ละร้อยห้าสิบนั่นเองนะฮะอ่ะก็โหมดเศษก็จะมีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งโหมดเศษกันที่ผมไม่ได้เล่นเลยนั่นเองนะครับอีกิจก็ไม่ได้ตามหานั่นเองนะครับเออโอเคประมาณนี้เลยเนาะมาเดี๋ยวในวันนี้เรามาลุยโหมดอะไรดีวะคุณผู้ชม เราต้องพาไปดู story สักหน่อยไหมเออผมไม่ได้เล่น story เลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าผมต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเออ เคลียร์ไอ้ Dark Hollow ก่อน <laughs> มาแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูตัว map ซิอันนี้คือผมแบบไม่เคยเล่น story เลยนั่นเองนะครับอ่ะวางบูมาไปก่อนปึ๊บผมว่าไม่น่ายากนะคุณผู้ชม story ตอนนี้คือแบบมันกลายเป็นโหมดแบบหมูหมากาไก่ไปแล้วอะวางไปนะครับผมหลังจากที่เราได้ซองมาเนี่ยบอกเลยเลยว่าสบายขึ้นมากๆนะขนาดยังไม่ได้รับสามดาวแล้วเนี่ยเออแล้วก็ลืมบอกตอนนี้ซองผมเป็น buff blessing นะคุณผู้ชมเออเป็น buff ศูนย์จุดห้า ซึ่งผมหมดไป สามร้อย reroll นั่นเองในการได้ buff นี้มาก็แทบจะร้องนะครับเพราะว่า reroll ในเกมนี้ผมก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นถึงมันจะหาง่ายแต่ว่าผมก็ไม่ได้ฟาร์มไว้ไงคุณผู้ชม get ปะแล้วแบบผมมาได้แบบ blessing สามร้อยอ่ะคือแบบการันตีอ่ะ blessing อ่ะคือแบบอะไรวะไอ อิจิโกะผมเนี่ยก็ยังไม่การันตีนะไอโบลี่ก็ไม่การันตีไอคิรัวก็ยังไม่การันตีนะมีมันตัวเดียวเนี่ยการันตีก็ถ้าถ้าเราแบบว่าเป็น buff ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมก็ไอซองเนี่ยมันจะขาดอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะคุณผู้ชมซึ่งคิดเหรอว่าผมจะหา หนึ่งพันสองร้อย ให้มันไม่มีทางนั่นเองนะครับก็เผลอๆอัปเดตนี้ซูกุนะหรือว่าก็โกโจอาจจะเก่งกว่ามันด้วยซ้ำนะเออผมก็ไม่เป็นไรค่อยดอง reroll ไว้ให้พวกนั้นแล้วกันสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยผมไม่ได้เตรียมตัวไว้ว่าเกมมันจะอัปเดตเนี่ยคุณผู้ชมคือถ้าผมรู้ไว้กว่านี้ว่าเออเกมมันจะมีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่าจะแบบเตรียมของไว้อะไรอย่างงี้เนาะเออแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้เตรียมของไว้บอกได้เลยว่าเหลืองนะครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรที่แบบว่ารองรับ reroll เลยนอกจากที่แบบผมต้องใส่โค้ดเอานั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออโอเคไม่เป็นไรแต่คิดว่าใน part หน้าก็น่าจะมีการตามหาโกโจกับสุคุนะนั่นเองนะครับสองตัวนี้เนาะซึ่งบอกได้เลยว่าจำเป็นมากๆนะเพราะว่าผมมองว่าสุคุนะเนี่ยน่าจะเก่งมากๆด้วยเพราะว่าเป็น cap เดียวนะครับคุณผู้ชมหรือว่าวางได้แค่ตัวเดียวนั่นเองนะฮะเออเนี่ยเห็นปะผมว่า story นานกว่าโหมดประตูอีกนะเออเดี๋ยวผมไปลงโหมดประตูให้ดูดีกว่านะว่าแบบมันได้อะไรบ้างเนาะนี่เห็นปะคุณผู้ชมมันจะได้ heart มานะครับคุณผู้ชมซึ่ง heart เนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นโหมดของอีเวนต์วาเลนไทน์นั่นเองนะครับก็ได้มาตัวละหนึ่ง สองอันปะประมาณนั้นเนาะมาเดี๋ยวผมไปลงประตูแล้วกัน story คือมันไม่มีอะไรให้ลงแล้วคุณผู้ชมมานะครับผมซึ่งวิธีการใช้งานประตูก็อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยแล้วกันนั่นเองนะครับอ่ะก็นี่ซื้อมาเลยนั่นเองนะครับนี่ห้าร้อยอันไอ้ห้าร้อยใส่เวทนั่นเองนะครับอ่ะซื้อมาปุ๊บใช่ไหมพอซื้อเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็คนมาที่ตรง item นะครับแล้วก็มาที่ตรง เจ เจ เค Portal นะเอาเฮ้ยกดไม่ได้นี่ เจ เจ เค Portal นะครับก็ use แล้วมันก็จะมีบอกว่าได้อะไรนั่นเองนะครับซึ่งประตูเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบสาม tier นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งถ้าเราลง tier ที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ tier หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับก็คือลงไปไม่เสียประตูแน่นอนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ประตู Portal เวลสองมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เล่นไปเรื่อยๆ up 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 ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับจนถึงเลเวลที่ สิบสาม นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็จะมี Cursed Energy ที่ได้มาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลงให้ดูแล้วกันนั่นเองอันนี้ผมมี trick บอกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้แบบว่าเปิดมาเวลสิบสาม เลยนั่นเองนะครับก็แนะนำให้ไปหา community ลงนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเราไปเกาะประตูคนอื่นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ทางด้านของประตูมาด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับคือผมเนี่ยเริ่มจากที่ประตูที่ สิบสาม เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือไปหาลงกับคนอื่นเอานั่นเองนะฮะเออก็ทำให้ตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มต้นมาที่ประตู tier สิบสาม เลยผมไม่ได้ไปเล่นเก็บแบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้นะเออผมไม่ได้เล่นเอานะนี่ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับก็ฐานเนี่ยอันนี้คือผมชอบมากนะคือไอโกคุมงเคียวนะเออคือคือแบบว่าทำดีจริงนะเออก็เปิดมานะครับคุณผู้ชมก็วางบูมาไปปุ๊บกดเย็ดปุ๊บแล้วก็วางทรง tier หนึ่งก็ไม่ยากมากนะคุณผู้ชมก็ชิวๆเออผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะเวลาเราไปเล่นกับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมคือเราจะวางบูมาได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับเอออันนี้คือผมแบบสังเกตนะตอนที่ผมไปลงกับคนอื่นเนี่ยคือผมมาวางบูมาไม่ได้เว้ยแต่ว่าคนมันมีทั้งหมดสามคนใช่ไหมคือเขาวางบูมากันไปสองคนเออมันเลยทำให้ผมแบบว่า ฟาร์มเงินไม่ได้นะแต่ว่าเงินที่ได้มันคือเงินแบบว่า overall นะคุณผู้ชมมันแบบว่าเงินจากแบบทั้งสองคนเลยนั่นเองนะครับคือเอาเป็นว่ามันฟาร์มเงินแค่สองคนพอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมในโหมดนี้นะก็เราเนี่ยจะได้เงินไปเหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะมันคือข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ที่เราแบบว่าไม่ต้องฟาร์มเงินก็คือเราก็ให้เขาฟาร์มเงินไปสองคนแล้วเราก็รอวางแต่ตัวนั่นเองนะครับเออก็เป็นปลิงได้ดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับเออแล้วเซตที่ผมใช้ก็เป็นเซตที่ standard หาได้ง่ายๆ แบบว่ามีโอกาสได้ทุกคนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอิจิโกะที่ไปลง Legend Stage เอานะครับไอจางสุ่มจากตู้นะครับคิรัวสุ่มจากตู้นะครับโบลี่สุ่มจากตู้นะครับแล้วก็ส่งไปเล่น raid ก็ เอ เอฟ เค เอาได้นะครับก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับที่ผมลงให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับเออก็ชิวๆเลยนั่นเองนะฮะนี่บอสก็เป็นมาฮิโตะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ชิวๆนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราดูจบด่านนะว่าจะได้อะไรนี่นะจะได้เป็นโอ้นี่คือผมแบบดวงซวยนะคือไม่ได้ portal สองมานั่นเองนะครับแต่ว่าก็ได้เป็น portal หนึ่งมาเห็นปะเออประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับก็ผมบอกได้เลยว่าโหมด portal เนี่ย เอ เอฟ เค ง่ายมากๆนั่นเองนะครับก็กด use portal มาใช่ไหมแล้วก็กด เจ เจ เค portal ประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่ก็อันนี้คือไม่นับแบบว่าตอนที่เราเจอแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเจอประตูแบบซุคุนะหรือโกโจนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยเนาะก็กดมาได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามว่าโกโจกับซุคุนะหาได้จากไหนนั่นเองนะครับก็หาได้จาก portal tier ที่ สิบสาม นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่ง portal tier ที่ สิบสาม เนี่ยจะมีโอกาสออกประตูลับก็คือเจ้าโกโจกับสุคุนะแยกประตูกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็โอกาสในการออกประตูสองบานนี่เนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองอันเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เอาง่ายๆเนี่ยก็จะมีโอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ประตูลับนั่นเองนะครับส่วนจะได้อะไรเนี่ยก็ต้องมาลุ้นเอาว่าจะเป็นโกโจหรือว่าสุคุนะนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น portal tier ที่ สิบสามเดี๋ยวผมลองลงให้ผู้ชมดูแล้วกันนั่นเองนะครับอ่ะกดวางบูมาเสร็จปุ๊บกดเย็ดมาเลยแล้วก็วางทรงนะครับบอกได้เลยว่าทรงเนี่ยเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมขนาดแบบไม่ใช่ buff แบบโหดๆนะเออดูดิเห็นป่ะโคตรเก่งอ่ะแล้วก็บูมาไปแล้วกันปึ๊บปึ๊บดูดิเลือดแทบไม่ลดนะใครไม่มีก็ต้องมีนะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยผมก็จะทำการวางโบลี่วางกิลัววางอิจิโกะนะครับอ่ะแล้วก็อาบูมาบูมาบูมาอัพไปปุ๊บเออผมลืมบอกว่ามันมีแค่สิบ wave เอ้ยอันนี้บอกไปยังวะเออบอกไปแล้วกันก็ในโหมด portal เนี่ยจะมีสิบ wave นั่นเองนะครับใช้เวลาเล่นประมาณสองนาทีนะครับคุณผู้ชมกลมๆนะคิรัวอีกอ่ะวางอะไรอีกวะเหลือยังเลยเรายังไม่วางอ่ะเหลือโบลี่นะครับจิโกะโอเคประมาณนี้ก็อาบูมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้ง auto upgrade ได้ทุกตัวเลยนั่นเองแค่นี้เลยนะครับในการเล่นโหมดนี้นั่นเองนะครับก็โคตรง่ายอ่ะคุณผู้ชมผมบอกเลยนะดูดิดูดิเลือดแทบไม่ลดเลยนะมีไอจังคอยฮิวเลือดให้นะครับเห็นปะเอ้ยง่ายนะคุณผู้ชมโหมดนี้ เอ เอฟ เค ง่ายด้วยนะครับคุณผู้ชมเออแบบง่ายจริงเดี๋ยวเห็นปะทรงก็เลือด เจ็ดหมื่น กว่ามีเหล็กตรงนี้เหรอโอ้ตรงนี้ก็ยิ่งชิวเลยคือง่ายกว่าไอโหมดเสกที่แบบไอ้รอบที่แล้วที่ผมเล่นให้ดูอีกนะคือคือง่ายกว่ามากๆเลยนั่นเองนะครับก็ผมเนี่ยอาจจะทำการฟาร์มไอ้เจ้าเขาเรียกว่าไงนะไอ้เจ้าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไสยเวทอะเออฟาร์มไว้ก็อาจจะมีมาสุ่มเมกุมิให้ทุกคนดูแล้วกันนั่นเองนะครับเออก็โดยส่วนตัวผมก็ยังอยากได้อยู่นั่นเองครับเมกุมิเนี่ยตัว Paradox เลยนั่นเองนะครับก็อาจจะเตรียมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะเตรียมไว้เยอะแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าโอกาสในการออกมันค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยเนาะโอเคสองนาทีกว่าๆนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่รวมกับว่าตอนที่ผมกดสตาร์ตตอนแรกเนาะคือโหมดนี้เนี่ยไม่รู้ผมสังเกตไปเองหรือเปล่าว่ามันได้เงินเยอะกว่าปกติค่อนข้างมากเลยนั่นเองนะครับเออใครที่ใช้ทรงก็สามารถกดอะไรได้นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นเลยคือแค่ทุกคนมีตัวละครแค่แค่เนี้ยก็ก็ผ่านได้แล้วนะไม่ต้องไปลงคนอื่นก็ได้นะต่อไปก็ wave สิบโอ้โหง่ายโหมดนี้ง่ายนะครับมีโบลี่คิรัวเนี่ยตัว meta เก่าทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมก็เล่นได้สบายแล้วนะครับอ่ะลองดูเนี่ยหมดอะไรเห็นปะ โอ้โห จี จี นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า tier สิบสาม เนี่ยได้ไสยเวทมาเยอะมากๆ คือตาละหมื่นเก้าเลยนะครับ คือได้แบบเยอะโคตรๆนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปแลกดีโลก็ได้หรือว่าไปแลกอย่างอื่นก็ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้สำหรับอัปเดตนี้แล้วกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับผมบ๊ายบายนะครับ